อาหารที่สั่งเป็นประจำเวลาไปร้านอาหารญี่ปุ่นก็คือกุ้ง tempura เพราะว่าทำเองไม่เป็นนะคะ แต่ว่าวันนี้ความคิดนั้นจะเปลี่ยนไป เพราะว่าโลโบมีแป้งสำหรับทำ tempura โดยเฉพาะเลยค่ะ ทำง่ายมากๆ เพราะว่ามีวิธีทำข้างหลังซอง ใช้ไม่หมดก็เก็บไว้ใช้ต่อได้อีก สะดวกเพราะว่ามีซิปล็อก แล้วก็ประหยัดเพราะไม่ต้องจ่ายค่าอาหารแพงๆอีกต่อไปแล้วค่ะ ส่วนผสมก็มี กุ้ง ห้าร้อย กรัม แป้งทอดกรอบ หนึ่งซอง น้ำเย็น หนึ่งถ้วย เกล็ดขนมปังแพนโก้อีกหนึ่งซอง แล้วก็น้ำมันสำหรับทอด แค่นี้ก็ได้กิน tempura แล้วล่ะค่ะ เริ่มแรกก็ต้องปอกกุ้ง เด็ดหัวออกเหลือหางเอาไว้นะคะ เพราะเวลาทอดเสร็จจะได้มีสีส้มที่หางค่ะ ใช้มีดบากขวางที่ท้องสัก สามสี่ บั้ง เพื่อให้กุ้งตรงสวยเหมือนกับ tempura ของญี่ปุ่นจริงๆ หลังจากนั้นก็ผสมแป้งทอดกรอบกับน้ำเย็นจัด คนให้เข้ากันแต่อย่ากวนนานเกินไปนะคะ แล้วก็เตรียมเกล็ดขนมปังไว้ในจานอีกใบเลยค่ะ ทุกอย่างพร้อมก็เตรียมทอดได้เลยค่ะ ใช้ไฟกลางที่อุณหภูมิประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ จับหางกุ้งจุ่มลงในแป้งให้ชุ่ม แล้วก็นำมาวางบนเกล็ดขนมปังที่พรมน้ำไว้เล็กน้อย กลบตัวกุ้งให้มิด กดเบาๆให้เกล็ดขนมปังติดดี น้ำมันได้ที่แล้วทอดเลยค่ะ ทอดจนกระทั่งเป็นสีเหลืองอ่อนๆประมาณ สิบ วินาที ก็เอาขึ้นพักไว้บนตะแกรงให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ อือหือ หอมจริงๆ แป้งทอด tempura นี้จะใช้ชุบพวกผักก็ได้นะคะ อย่างฟักทอง มะเขือม่วง หรือข้าวโพดอ่อน ก็สไลด์ผักเป็นแผ่นตามยาวแล้วชุบทอดได้เลยค่ะ โอ้โห น่าทานสุดๆเลย เสร็จแล้วค่ะ กุ้ง tempura เหมือนที่ร้านเปียบเลย ได้กินตอนร้อนๆ แถมยังจ่ายน้อยกว่า ไม่ต้องเรียนก็สามารถทำอาหารญี่ปุ่นได้ค่ะ